มีภาพเยอะแยะเอากับเบิ่งภาพที่เราต้องการเบิ่งเอาเริ่มแต่ภาพนี่แหละ กดตับเข้าไป พุ่น <coughs> เบิ่งปากพุ่นพุ่นนะ มันแต่จะได้ลืดอาหารมั้ง <laughs> หยับไว้อย่างเดียว พุ่น ฮะ ท่านี่มันคือปุยไก่เนี่ยว่าท่านี่มัน อันนี้อันนี้ลืดแล้วอันนี้ <laughs> นี่ก็กำลังอิ่ม อันนี้ก็ลืดเรียบร้อยแล้วนี่ก็อิ่มนำสำราญดี เอาเปลี่ยนภาษาก่อน ห้ามแซวอ้าวจะมันไปเร็วดอก เดี๋ยวเดี๋ยว เขาจะไปหาทีมเร็วปานนั้นเนาะมันเป็นมืออาชีพ ห้ามแซว มาแซวก็เลยดอกอีกขั้นพิมพ์อ่ะเบิ่งภาพต่อไป อืม มันยังสวิตเลียวบ่ยังโอ้ มันยังสวิตเห็นปากมันยังแหละ โอ้เบิ่งปากเพิ่นเนี่ยพุ่น จะได้เห็นได้วะ <laughs> งง โอ้ยพ่อใหญ่งง เฮ้ยว่าปากก็เป็นซี่ว ช่วยให้โซ่ว่ามื้อนี้แหม <laughs> งง เบิ่งหน้าเพิ่นงงกันนี่ <laughs> คนนี้บ่จักอีหนูอีนี่คนนี้ก็บ่รู้จักอีหนูอีนี่นี่บ่รู้จักว่าเขาเฮ็ดหยังกันนี่นี่เบิ่งปากคนนี้คนนี้เหลียวเห็นเลยงงเบิ่งอย่างแงเบิ่งหน้าสีหน้างงๆกันนี่ กูเฮ็ดได้บ่น้อ แต่บรรจุครูมานี่ก็สิจะมาฮอดอายุหกสิบปีบ่เคยเฮ็ดปากจังซี่จักเที่ยลองเฮ็ดเบิ่งกันนะพะนะพ่อใหญ่ว่าจังนี้เพิ่นเฮ็ด <laughs> ตั้งเฮ็ดจังว่าคือเพิ่น <laughs> คือบ่น้อพะนะเพิ่นว่าจังนี้ นี่ก็บ่ฮู้เรื่องคนลาวเด้อคนนี้ก็ฮู้คนนี้ยินเสียงอยู่เลยหัวเด้ คนนี้ก็บ่รู้จักอีหยังนี่ บ่รู้จักเซ้ยบ่รู้จักเพิ่นเลียนแบบ เอ้ก็เฮ็ดคือบ่น้อว่าแล้วเพิ่นก็เลยไปถามเมียเพิ่นนี่ว่านี่เฒ่าก็เฮ็ดคือว่าปากข่อยแม่เบิ่งกันน่ะเพิ่น <laughs> ไม่ใช่ตึงเลยว่าอืมอยู่ซื่อ อย่าสปากไรเขาถ่ายรูปอยู่นั่นนิ่งๆแน่ งานเจ้าที่งานนี่บ่นะ <laughs> เพิ่นนี่หัดมาหันมาเฮ็ดปากตามถนัดด้วยเขานี่ใส่ลิ้นกำลังจิ้มแจ่วมันใส่ลิ้นเป็นประโยชน์มัน ใส่มาจิ้มแจ่วกับของ <laughs> มันยังค่าแขวข่อยบุตอมพะนะว่านั่นนี่ แค่นี้ก็ได้ยินอยู่แต่ซื่อๆแล้วเป็นคนซื่อๆซื่อๆบ่ปากไปปากมานะคนนึง คนนี้ก็มีแต่แซวหน้ากล้องอยู่คนนี้เป็นเป็นดาวหน้ากล้องเฮ็ดเขาได้หูฟังคนหนึ่งอย่าเลียนแบบหน้าถ้าก็มันข่อยได้เฮ็ดทานนี่วะนะยายนี่ว่า <laughs> โอ้โล่งอกเม็ดแหละว่ะโอ้โล่งอกขาใกล้จะเขียวแล้วพอพออยู่ได้อยู่ดอกบานนี่วะ <laughs> ไม่จิ้มแขวกับบ่คู่กันสองคนเนี่ยพากันถือไว้เบิดเอาโลด ข่อยแล้วบ่ได้ข่อยเลยใส่ลิ้นจิ้มแขวกับของบ่ได้ไม่แหละว่า เฮ้ยเห็นพากันไปทัวร์ดอกเนาะแม่นว่าเอื้อยพุ่นนะ แม่นว่าแม่ติ๋มมันอย่างไม่เหลี่ยมมาอย่างเงียบมานี่กันอมกำลังสิยิ้มอดไปวันนี้อดไปบ่ฟังแล้วยิ้มออกมา <laughs> เจ้ามันแซวนี่ดอกแทนใจจริงก็ได้พุ่นนะแม่แม่ติ๋มว่า แม่จอยว่าเดี๋ยวกำปั้นตีจังบาดอยู่พุ่นนะ <laughs> กำกำปั้นไว้ ตีไผบุ เอ๊ะวันนั้นเขาเห็นน้ำกันนะ เอานิ้วเดียวซะเฮาบัดนี้ หล่อฉันหล่อฉันสวยอย่างนี้เพิ่นว่าเพิ่น มันพอไทยวางทำไมจิ้มแขวเลยอักลากมาให้เกาได้กินมาจิ้มแขวบ่ค่อยมี กินคักกินแหน่เพียงฮอดบ่จงจักเม็ดเอาโลดทางพุ่นนึงพุ่นน่ะ กินเบิดคักมันเพี้ยนกึกอารมณ์บ่จงมาถ้าห่อเอาเม็ดจักเม็ด เอ้าจบซะเนาะแซวกันนี่จะซื้อสาจะสวากันสละขออภัยที่บ่ได้มางานก็ขอโอกาสมอบเสียงบรรยาย แซวแซวที่นี่ให้เบิ่งกันผิดพลาดกันบ่เหมาะสมก็ขออภัยให้กันสละเนาะครับเนาะเอ้าสวัสดีครับบัดนี้